วันนี้มีเทคนิคดีๆมาฝากอีกแล้วค่ะ เป็นการนวดกระตุ้นการไหลเวียนน้ำเหลืองนะคะ ทำให้หน้าเรายกกระชับและมีเลือดฝาดค่ะ มาฝากกัน 6 ท่า ก่อนที่จะนวดนะคะ เราควรจะมีการทาครีมหรือลงน้ำมันนวดหน้านะคะ ลงไปบนผิวให้มีความลื่นก่อน ไม่อย่างนั้นน่าจะเกิดริ้วรอยได้ง่ายนะคะ มาเริ่มท่าที่ 1 กันเลยนะคะ ท่าแรกทำนิ้วเป็นแบบนี้นะคะ มาวางตรงคาง แล้วก็ค่อยๆดันขึ้นนะคะ เป็นการสร้างกรอบหน้านะคะ แล้วก็รีดไขมันบริเวณนี้นะคะ จนถึงติ่งหู ทำทั้งหมด 6 ครั้ง ท่าที่ 2 นะคะ เอามือจับไว้ตรงนี้ และอีกข้างหนึ่งประคองขึ้นไปนะคะ แล้วก็ลากขึ้นจากคางถึงติ่งหูนะคะ อีกมือหนึ่งตามขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วก็มามุมปากถึงกลางหู และแก้มถึงขมับนะคะ เป็นการยกกระชับอีกข้างหนึ่ง 6 ครั้งนะคะ ท่าที่ 3 นะคะ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อมัดเคี้ยวนะคะ ให้ทำมือแบบนี้และใช้สันนิ้วทั้ง 4 นะคะ ดันนะคะ จากตรงนี้นะคะ ขึ้นไป เป็นการบริหารกล้ามเนื้อ เราจะรู้สึกเจ็บๆบริเวณกล้ามเนื้อมัดเคี้ยวนะคะ ทำทั้งหมด 6 ครั้งเช่นกันค่ะ ท่าที่ 4 นะคะ เป็นท่ายกกระชับมุมปากค่ะ ตั้งมือเป็นตัว L แบบนี้นะคะ มือซ้ายมาแตะที่ฝั่งขวานะคะ แล้วก็ก้มลงนะคะ แล้วก็ดันมือเนี่ยขึ้นไป เป็นการยกกระชับร่องปากตรงบริเวณนี้ให้ยกขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการยกกระชับแก้มและใบหน้าด้วยค่ะ ทำทั้งหมด 6 ครั้งเช่นกันค่ะ ท่าที่ 5 นะคะ เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อตรงหน้าผากนะคะ เราใช้สันนิ้วนะคะ มาวางไว้ตรงฐานคิ้ว แล้วก็ดันขึ้นจนถึงไหล่ผมทั้งหมด 6 ครั้งนะคะ เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อหน้าผาก แล้วก็ลดการเกิดเส้นตรงบริเวณหน้าผากนะคะ โอเค ทั้งหมด 5 ท่านี้อย่าลืมทำกับอีกข้างหนึ่งของใบหน้าด้วยนะคะ เราจะได้มีหน้าที่สมดุลใช่ไหมคะ ต่อมาท่าที่ 6 ค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ให้ใช้นิ้วนะคะ คลึงบริเวณหนังศีรษะให้ทั่วนะคะ เป็นการนวดหนังศีรษะเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและน้ำเหลืองนะคะ ทำให้หน้าเราเนี่ยใสและมีเลือดฝาด เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเทคนิคในคลิปนี้ ใครชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปดีๆมานำเสนออีก ถ้าใครอยากจะคอมเมนต์อยากมีความรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติม ลองคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วก็กบก็จะมาอ่านแล้วก็มาคุยกันค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย